อ้าปากดูสิอ้าค้างไว้น่ะ ฟันดำด้วยไว้
อืม ก็
กลืนกลืนกลืน
อาปากไว้ลูกไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่
อย่าเรียกผิดไปเลย เพราะว่ามันชื่อภาษาเลย
กรกิจถูกโสภาไปหาหมอนะ
อาปากลูกอาปากเกิด
เดี๋ยวมาเย็น
แหมเมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
เดี๋ยวตรงนี้
อึ๊บอ่ารอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่เฉยๆก่อน ไม่มีอะไร ไปนั่งลงไปนั่งลงที่เดิม
ผมไว้ก่อน
ไม่มากรอุ้ยจะกัดโดนลิ้นเลย
ทวีพงษ์มาเร็วๆ
ตรงนี้ อ้าปากกว้างเลย
ทวีพงษ์อย่าเดิน
อ่ะไปครับ
ทวีพงษ์สุพรรณ
หกหกที่ไปครับอ้าปากโตเก่งมากเลยเงยหน้าขึ้นลูก
กลืนน้ำลายเลยนะลูกไม่ต้องอมไว้กลืนกินเข้าไปได้เลยกินได้เลย
ถูกไหม
กินได้ใช่ไหมคะ
อติชาติมณีศรี
กินได้เลย
ไม่
กินได้เลย
ไม่
เฮ้ย
ตอน
มาเหรอ
ไม่ใช่บูม
ไม่มา
อย่าอมอย่าอม
ไม่ใช่
อธิชาติ
มันจะอ้วก
มันคือเจ้าเฟรมมันคือเจ้าเฟรม
กลืนไปเลยมันเป็นขนมหวานเป็นขนมหวานคุณคุณหมอเคลือบขนมหวาน
ไม่มา
ตรวจฟันเฉยๆอ้าปากกว้าง
ให้ ป้องกันไม่ให้แมงกินฟันมากินฟันเรา
เตอนั่งลงลูก เดี๋ยวล่วง
อ้าปากกว้างอ้ากว้าง
อ่าอ่า
ครับผม
อ่า
แปรงก็คุณหมอก็ไม่ได้ทำอะไรลูก คุณหมอมาเคลือบฟลูออไรด์ให้เฉย
คนนี้คือน้ำลายคึกคึก
อ่ะนั่งลงใครเสร็จแล้วนั่งลงลอยเข้าไป
อ้าปากกว้าง
ใจเย็นไม่ต้องหลงลูกไม่ต้อง
อืม
ปวดปวดฟันไหมเนี่ยปวดฟันไหม
ตันตัน
ลีลาลีลา
ตัน
ปวดฟันไหม
ปวดไหมลูก
อิวเอ้ย
ไม่ไม่ต้องร้อน
ของฉัน
หมอเอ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 อ
เก่งมา
เก่งเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
ก
ดูปากไว้ดูปากไว้ เดี๋ยวได้มาใหม่นะเงียบเสียง
นั่งลงให้หมอทำ
ทำไมไอ้กัดเน่า
นะเห็นนะเห็นนะ
เธอไม่ต้องขี้โม้
จะลินระดาหน่อยก็ไม่ได้เนาะลินลา
เนี่ยไม่บอก
แต่พอเขียนใบสมัครไปอันวันสองไปเขียนเป็นลินลาลา
เรียบร้อยค่ะ
ลินลาลา
ไปทาเวลาได้
แต่ว่าในเบอร์ไปเกิดเป็นนอนหนู
ไปทาฟูลายนะคะ
ที่จะมาเขียน
กัน
ไม่ถูกศูนย์ไม่ถูก
ไม่เห็นเป็นไรเลยเฟซยังหายแล้วเลยแป๊บเดียวลูก อดทน
อุ้ย
อดฮะ
จิรวัตร
ไม่มาไม่มา
ไม่มา
ไม่มาเฟรมไม่มา
ป่วย
ถาปนนท์
ไงเฟซหายแล้วแป๊บเดียวเอง
ปนนท์มา
เชี่ยวชาญ
มาเร็วลูกมา
ไปเร็วเออเมื่อกี้
ชาญเชี่ยว
มาเร็ว
คุยโม้อยู่มาเร็วๆ
เก่ง เก่งจะตาย
คนเก่งเนี่ยมา
เออ
เออ เก่งจังเลยมามานี่มานี่ คุณชายไปไหน
นี่มาหาคุณหมอเองนี่ลูกมาเออให้คุณหมอดูฟันที่ฟันมันสะอาดแข็งแรง
เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ค่อยกินขนมอยู่บ้าน เออ
แต่แปรงฟันไม่สะอาดเลยฟันหน้าเริ่ม
เออ ไม่สะอาดตอนนี้แม่ไม่อยู่ด้วย
ฟันหน้าเริ่มนะคะ เหลือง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 
แม่ไม่อยู่ด้วย
ไม่ผูเนาะพานุวัฒน์
อินเตอร์ต้องแปรงฟันเยอะๆแล้วทีเนี้ย
นุวัฒน์เร็ว
แปรงฟันหน้าเยอะ
หานุวัฒน์ขจัดภัยเร็วไม่มีอะไร
ศิลาไปมามา
ๆขึ้นครับอ้ากว้างครับ
อืมไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
เอาแล้วเอาแล้วโบดโบด
อ้าปากอ้า
โอ๊ยอย่าบ้วน
ใครอีก
ปาก
ห้ามบ้วนน้ำค่ะมะปาง
เห็นไหมเฟซหายแล้วแป๊บเดียวอดทนแป๊บเดียวเองลูก
โตโตอ้าโตอ้าปากโต
เสร็จก็ได้อยู่
อาปากกว้างลูกอาปากอ่าเก่ง
อ้าปากโตอ่าเก่งมากครับเงยหน้าขึ้น
เก่งมาก นั่งลง
แปด
คุณหมอทาให้เสร็จแล้วก็แล้ว
ไหมคะ
ไปไหน
ใครไม่ให้คุณหมอทาเนี่ยจะได้ไปเขาอยาก
อินเตอร์เก่งจังเลยเห็นไหมอินเตอร์เก่งมากเลย
นี่สี่ผูหนึ่ง
ไม่ผูก
เออ
เอออร่อยก็อร่อย
หนึ่งนิรดานพเกต
โอ้ยทำไมปานเก่งอย่างไรฟันไม่ผุ
มาเร็ว
นีรดามาเร็ว
ญาติ ใช่ญาติเธอไหม
ทำไมมัน ทำไมมันใช้นามสกุลนพ
มานี่มานี่ลูกมา
ไม่ไม่ได้ใช้นามสกุลแม่มันเหรอ
ใช่เหรอ
เนี่ยนามสกุลแม่มัน
ก็ ก็
นามสกุลแม่มันแหละ
ไม่มีพ่อเลย
นพเกต
อ๋อ ญาติหมอเอเหรอ หลานเหรอ
หลาน
เท่าไหร่ ไม่ผูกผูกไหม หมดแล้วเธอ
คนโตด้วยป่ะ ไม่
พอแล้วศิลาพอแล้ว
คือน้ำลายจะต่อยจะเคาะทำไมเนี่ย